เรารักก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการปันรัก Sharing Love กับผมนิรันดร์ จันทจรนะครับซึ่งวันนี้ก็เช่นเดิมนะครับดำเนินรายการร่วมกับคุณนนทัศน์ใจจิตสวัสดีครับพี่นนท์
สวัสดีเช่นกันนะครับน้องเอ็มครับ
คุณผู้ฟังครับวันนี้รายการปันรัก Sharing Love นะครับมีข้อคิดและก็กำลังใจมาร่วมแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังนะครับ อยู่กับผมนะครับสองหนุ่มสองมุมเช่นเคยนะครับคุณผู้ฟังครับ
อืมสองมุม
แล้วก็ผู้คนมากมายนะครับผมเมื่อเกิดมาเนี่ยต่างก็ต้องมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมครับพี่นนท์ครับ
ครับ
บางคนนะครับก็มีเส้นทางที่ดีมาตั้งแต่ต้นนะครับเพราะว่ามีฐานะชีวิตที่ดีและก็มั่นคงแต่บางคนนะครับหรือว่าบางเส้นทางในชีวิตของเขาเนี่ยก็ยากลำบากมากๆเลย
อืม ครับ ครับ
เพราะว่ามีพื้นฐานชีวิตที่ลุ่มๆดอนๆแต่ไม่ว่าเส้นทางจะโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับผมหรือว่าจะขวากหนามยังไงเราก็ต้องเดินผ่านมันไปให้ได้นะครับ
อืม อืมใช่แล้วครับคุณผู้ฟังเส้นทางชีวิตของเราถึงแม้มันจะแคบบ้างกว้างบ้างนะครับหรือว่าต้องเลี้ยวไปทางซ้ายหรือว่าเลี้ยวไปทางขวาบ้างยูเทิร์นบ้างนะครับยังไงเราก็ต้องเดินไปข้างหน้าเสมอนะครับเส้นทางชีวิตไม่มีคำว่าง่ายหรือว่ายากจนเกินไปนะครับเมื่อเดินบนเส้นทางที่ง่ายก็อย่าดีใจเกินไปนะครับและเมื่อเดินบนเส้นทางที่ยากก็อย่าได้ท้อใจจนไม่กล้าจะเดินต่อนะครับ
ครับ โอ้ยูเทิร์นด้วย ครับ ครับ
บททดสอบในชีวิตของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันครับคุณฟังแต่คนที่มั่นคงแล้วก็เลือกที่จะเดินหน้าอยู่เสมอเส้นทางของเขาก็จะไม่มีคำว่าทางตันครับ
ว้าวนะครับผมพี่นนท์ครับนี่ก็พูดสักคมเลยทีเดียวนะครับจนบาดใจผมเลย
อืม แง่คมกริบ <laughs>
<laughs> เอาล่ะนะครับแม้ว่าเส้นทางนั้นจะเป็นยังไงนะครับก็ขอให้เลือกที่จะเดินไปข้างหน้านะครับคุณผู้ฟังครับ
ครับ
หลายครั้งที่ผมเองก็ท้อนะครับกับเส้นทางชีวิตของผมเองนี่แหละ
อืม
แต่ผมนะครับก็ไม่เคยคิดที่จะถอยนะครับผมเลือกที่จะมองไปข้างหน้ามากกว่านะครับเมื่อเราคิดดีๆแล้วนะครับมีผู้คนอีกมากมายครับที่เส้นทางชีวิตยากลำบากมากกว่าเราอีกนะครับ
ครับ
มันอยู่ที่ตัวของเราเองคุณผู้ฟังเราเลือกที่จะมองเส้นทางชีวิตของเรายังไงครับ
อืมครับน้องเอ็มถ้าเลือกมองในสิ่งดีๆคิดในแง่บวกมากกว่าคิดในแง่ลบนะครับชีวิตก็จะมีแต่สันติสุขนะครับคุณผู้ฟังครับก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันต่อในหัวข้อเส้นทางชีวิตนะครับไม่เคยมีทางตันนะครับ
ครับ
เรามาพักฟังเพลงกันสักเพลงหนึ่งก่อนดีไหมครับกับผลงานเพลงแสงสุดท้ายหลายคนอาจจะเคยได้ยินเพลงนี้และก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาว
อืม ครับครับ
ลองฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ
ร้อนแรงมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคมทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตจะไม่อยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้แต่ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ว่าชีวิตเริ่มตรงที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเราเราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้แต่ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาวแงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลคนหัวใจ ภาวนากับความมืดมินขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติม พลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ โอ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้แต่ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า
วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดินนะครับอย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน
อืม
ชีวิตของเราเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟันนะครับ ขอเพียงแค่ใจเรานั้นไม่หวั่นไหว
อืม
ถูกไหมครับ ถูกนะ ผมพูดถูกใช่ไหมตามเนื้อเพลงเลยนะฮะ ชีวิตของเรานะครับผมเราก็จะทำให้มันมีความหมายได้ขึ้นมานะครับคุณผู้ฟังครับ เพลงบางเพลงนะครับ ถ้าเราฟังแค่ผ่านๆ
ครับ
เราก็จะไม่เข้าใจในความหมายนั้นเลยครับพี่นนท์ครับแต่หากเราลองฟังดีๆนั้นนะครับ
อืม
มันก็อาจจะทำให้เราได้รับกำลังใจอย่างมากกับเพลงเพลงนั้นเลยนะครับ
อืม ครับ คุณผู้ฟัง เส้นทางชีวิตของเราใช่ว่าจะแน่นอนเสมอไปนะครับ บางคนเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย เต็มไปด้วยทรัพย์สินเงินทองมากมายนะครับ แต่ครอบครัวอยู่กันอย่างไม่มีความสุขก็มี
อืม ครับ
นะครับ ลูก ๆ ก็ขาดความอบอุ่น เพราะว่าพ่อแม่ก็ต้องไปทำงานนอกบ้าน อะไรอย่างงี้นะครับ
อาครับ
แต่กับบางครอบครัวที่ฐานะไม่ร่ำรวย หาเช้ากินค่ำไปวัน ๆ แต่ครอบครัวกลับเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เต็มไปด้วยความอบอุ่น แล้วก็สันติสุขนะครับ แต่มันก็ไม่เสมอไปนะครับคุณผู้ฟัง ความสุขแล้วก็ความทุกข์มันมักจะมาคู่กันเสมอครับ
ใช่แล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับ สุขและก็ทุกข์นะครับของคนเรานั้นก็ต่างกันนะครับ บางคนเนี่ยขอแค่มีชีวิตอยู่กลางทุ่งนานะครับผมมีกระท่อมเล็กๆ
อืม
สักหลังก็ยิ้มจนหน้าบานแล้ว
ครับ
นะครับ บางคนก็มีความสุขกับการท่องเที่ยว
อืม
นั่งเครื่องบินนะครับผมไปยังประเทศนั้นประเทศนี้บ้างนะครับ
ครับ
บางทีเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็คือวิถีชีวิตที่ต่างกันไป จะให้คนที่นั่งเครื่องบินนะครับผมมาเดินเล่นกลางทุ่งนา มันก็คงจะไม่ใช่นะครับ
อืม
มันก็คงจะยากหน่อย
อา
จะให้คนที่เดินเล่นกลางทุ่งนานะครับผมไปนั่งเครื่องบิน เขาก็คงจะเป็นทุกข์ใจนะครับผม
อาครับ
เพราะว่าความสุขนั้นมันอยู่รอบด้านของเราเลยครับคุณผู้ฟังครับ มันอยู่ที่ว่าเรากำหนดมันยังไง ว่าเราจะเลือกสิ่งไหนที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขครับ
อืม ครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าชีวิตของเราไม่แน่นอนนะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา อย่าปล่อยให้สังคมหรือว่าการชักจูงของผู้อื่นมากำหนดทางเลือกของเรานะครับ เส้นทางชีวิตถึงแม้มันจะขรุขระบ้างนะครับ ปลายทางก็อาจจะราบรื่น แต่ว่าเส้นทางบางเส้นทางก็ดูราบเรียบสวยงามนะครับ แต่ว่าปลายทางก็อาจจะเต็มไปด้วยขวากหนาม
ครับ ครับ
นะครับ คุณผู้ฟังครับ เชื่อมั่นในตัวเองเถอะครับว่าวันนี้เส้นทางที่เราเดินอาจจะยากลำบากนิดนึง แต่ก็อย่าคิดที่จะถอยนะครับ เลือกที่จะเดินต่อไปข้างหน้า แสงสว่างก็มักจะอยู่ที่ปลายทางเสมอนะครับ
คุณผู้ฟังครับ หลายคนอาจจะบอกว่าจริงเหรอที่แสงสว่างอยู่ที่ปลายทางเสมอ เหมือนที่พี่นนท์พูดเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับ
อืม
ทำไมฉันรักคนคนหนึ่งมากมายแต่สุดท้ายทำไมเขาหักหลังฉันอะไรอย่างนี้นะครับ
<chuckles> อา
ทำไมฉันซื่อสัตย์ต่อแฟนแต่สุดท้ายเขาก็มีคนใหม่
อืม อา
นอกใจฉัน คุณผู้ฟังครับ แสงสว่างในที่นี่นะครับ ก็คือบางคนเนี่ยจริงจังกับคนรักนะครับ ถึงขั้นวางแผนแต่งงานกันเลยครับ
ครับ
ตั้งความหวังไว้สูงมาก แต่สุดท้ายก็ถูกทอดทิ้งนะครับ
อืม
คนรักไปมีคนรักใหม่นี่นะครับ
อืม
ลองคิดดูดีๆนะครับ ว่าขนาดยังไม่ได้แต่งงานกันเลยนะครับ ก็ยังมีคนอื่น แล้วถ้าเกิดแต่งงานกันไปนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ
อา
มันก็ทำให้เราเห็นแล้ว ไม่ใช่เหรอนะครับว่าเขาไม่ได้รักเราเลย
อืม
ถ้าเขารักเราจริงๆนะครับ เขาก็จะไม่มีวันนอกใจเรานะครับ
ครับ
เราก็คงจะกล่าวได้เพียงแค่ว่าต้องขอขอบคุณที่ทิ้งเราไปอะไรทำนองนั้นนะครับผม
ครับ
เพื่อให้เราได้เจอคนที่ดีกว่า และก็เจอคนที่รักเราจริงๆนะครับ
แหม น้องเอ็มก็พูดเหมือนมีประสบการณ์เลย
<laughs>
นะครับ คุณผู้ฟังครับ อะไรๆบนโลกนี้ก็มักจะไม่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ายึดติดครับ หรือว่าอย่าฝากความหวังไว้กับใคร เช่นกันนะครับ เมื่อปีนตึกยิ่งสูง ตกลงมาก็ยิ่งเจ็บนะครับ
อืมครับ
น่าจะตายเลยนะ
<laughs>
<laughs> หากฝากความหวังไว้ที่ใครนะครับ
ครับ
เมื่อผิดหวังมันก็เจ็บปวดชีวิตของเรา เราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับ สิ่งไหนที่ทำให้ชีวิตดีก็เลือกสิ่งนั้นเถอะครับคุณฟัง
ครับผมพี่นนท์ครับ ผมจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองแน่นอนนะครับเช่นเลยนะครับ
ครับ
คนรักก็ต้องเลือก่ที่สวยๆนะฮะ
แม แม่
<laughs> แต่ก็ต้องสวยทั้งภายนอกและภายในนะครับผม
อา
แล้วก็จริงใจด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ ช่วงนี้เราไปพักฟังเพลงกันสักครู่นะครับ
ครับ
Oh, no, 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 no. Yeah.
อาจจะมีบางครั้งที่เราเจอวันร้ายๆในเวลาที่ใจต้องหมดสิ้นหวัง เดินคนเดียวบนหนทางที่ดูช่างยาวไกล แล้วจะมีผู้ใดจะมาช่วยเรา พระเยซูยังรักเราอยู่จะคอยดูแล เราอ่อนแอพระองค์ให้ความเข้มแข็ง เป็นกำลังและเรี่ยวแรงให้เราเดินก้าวไป ขอให้เราได้วางใจในพระองค์ เมื่อใจปวดร้าวเจ็บกับความทุกข์ใจ กับความเลวร้าย หมดและจนหนทาง จะอธิษฐานให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่างฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ผู้เดียว พระเยซูยังรักเราอยู่จะคอยดูแล เราอ่อนแอพระองค์ให้ความเข้มแข็ง โอ้ เป็นกำลังและเรี่ยวแรงให้เราเดินก้าวไป ขอให้เราได้วางใจในพระองค์ เมื่อใจปวดร้าวเจ็บกับความทุกข์ใจ กับความเลวร้าย หมดและจนหนทาง เธออธิษฐานให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่างฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ผู้เดียว
คุณผู้ฟังครับหากฝากความหวังไว้ที่ผู้คนนะครับเราอาจจะผิดหวังนะครับแต่หากเราฝากความหวังไว้ที่พระเจ้านะครับเราก็ไม่มีวันที่จะผิดหวังนะครับพระสัญญาของพระเจ้านั้นมั่นคงนะครับแน่นอนและก็ชัดเจน
อืม ครับ อืม
ในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับพูดถึงดาวิดนะครับที่เชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าซึ่งดาวิดนะครับผมก็กล้าที่จะต่อสู้กับยักษ์และก็ดาวิดนะครับผมก็สามารถเอาชนะยักษ์ได้ ด้วยสลิงและก็ก้อนหิน เพราะว่าดาวิดนะครับผมเขาเชื่อมั่นในพระสัญญาของ
อื ม
อ่า พระเจ้าที่มีต่อเขาเอง เขาจึงได้รับชัยชนะนะครับ
นะครับ ดาวิดช่างเป็นฮีโร่ตัวจิ๋วที่เยี่ยมจริงๆเลยนะครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังครับเมื่อเรามีความเชื่อเราก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับ เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้นะครับ และพระเจ้าทรงเป็นเหมือนเดิมทั้งวันนี้ วานนี้และก็ตลอดไปนะครับ
ขอบคุณพระเจ้านะครับผมที่มีเส้นทางเดินชีวิตที่ดีและก็งดงามไว้ให้กับผู้เชื่อทุกๆคนนะครับ หลายครั้งนะครับผมที่เราเลือกเดินทางผิดนะครับ ไม่ฟังพระเจ้า ทำตัวไม่น่ารักนะครับผมพระเจ้าก็จะฉุดดึงเรากลับคืนมานะฮะ เดินในทางที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ หรือว่าเป็นเส้นทางที่ถูกต้องเสมอนะครับ
ครับ
พระเจ้าไม่เคยปล่อยให้ลูกของพระองค์นะครับล้มเหลวอาจจะมีบททดสอบมากมายเข้ามาในชีวิตของเรานะครับผม พระเจ้าก็จะอยู่ข้างๆเรา
อืม
และก็จะคอยดูว่าเราเลือกที่จะพึ่งพาพระองค์ หรือว่าพึ่งพาใครนะครับ หากเราเลือกพึ่งพาพระองค์นะครับ พระองค์ก็จะนำเรานะครับไปจนถึงความสำเร็จนะครับผม
ครับ
แต่หากเราเลือกพึ่งพาสิ่งอื่นนะครับผม พระเจ้าก็ไม่สามารถที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราได้อย่างเต็มที่ และก็ได้อย่างทันทีนะครับ
ใช่แล้วครับคุณผู้ฟัง หากเราไม่ให้ความร่วมมือกับพระองค์ พระองค์ก็ไม่สามารถช่วยเหลือเราได้นะครับ เหมือนดังเช่นปลา ถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำมันก็จะแหวกว่ายได้ยังไงครับคุณผู้ฟัง
ครับ
ทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือเลือกเดินในทางของพระเจ้านะครับ ช่วงนี้เรามาพักฟังเพลงกันอีกสักบทเพลงหนึ่งก่อนดีกว่านะครับ
ครับ
ข้ารักพระองค์พระเจ้าของข้า และอยากจะรักพระองค์มากกว่า ข้าอยากจะรักจนสุดความคิดและวิญญาณชีวิตข้าต้องการ ขอได้รักพระองค์ โปรดนำให้รักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน เพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่นมีเพียงในรัก ขององค์พระเจ้าเท่านั้นขอทรงโปรดสอนหัวใจว่ารักที่แท้ เป็นเช่นไร รักเหมือนดังพระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน เพราะรักวิเศษชนี้ไม่มีในผู้อื่นมีเพียงในรัก ขององค์พระเจ้าเท่านั้นขอทรงโปรดสอนหัวใจว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดังพระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน ให้โลกนี้ได้รู้จักกับความรักที่คงมั่นรักแท้ใน พระองค์
จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น จงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้า วางใจในพระองค์ และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ
คุณผู้ฟังครับความรักของพระเจ้านั้นวิเศษนะครับผมไม่มีรักใดเทียบกับรักที่พระเจ้ามีให้กับเรานะครับ
อืม
พระเจ้ารักเรามากนะครับจนไม่อยากให้เราเนี่ยเดินหลงผิดทางไปครับ
ครับ
ไม่อยากให้เราเนี่ยต้องพบกับความเจ็บปวดหรือว่าถ้อยคำของพระองค์นะครับก็จะคอยตอกย้ำและก็คอยย้ำเตือนเราอยู่เสมอนะครับผมให้เราเดินในทางของพระองค์ต่อไปนะครับซึ่งเป็นทางที่ปลอดภัยและก็มั่นคงนะครับเพราะว่าพระองค์นั้นยังบอกกับเรานะครับว่าจงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางและพระองค์จะทรงทำให้วิถีของเราราบรื่น
อืม ครับ อืม ครับ
และก็พระองค์ยังได้สัญญากับเราอีกนะครับว่าเมื่อเรามอบทางไว้กับพระองค์นะครับวางใจในพระองค์พระองค์ก็จะทรงกระทำให้สำเร็จครับ
ครับน้องเอ็มรักของพระเจ้าวิเศษจริงๆเลยนะครับคุณผู้ฟังครับยิ่งเรามีความเชื่อมากแค่ไหนชีวิตของเราก็ยิ่งมั่นคงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ
มาถึงตอนนี้เราเองคงมั่นใจแล้วนะครับว่าเราควรจะเลือกเส้นทางชีวิตอย่างไรจึงจะไม่พบกับทางตันนะครับบนเส้นทางเดินอาจจะไม่ราบเรียบเสมอไปอย่างที่บอกไว้นะครับอาจจะต้องทนทุกข์ร้องไห้บ้างเสียน้ำตาบ้างนะครับอาจจะต้องเข้มแข็งแล้วก็อดทนเป็นพิเศษนะครับแต่เมื่อเราเลือกเส้นทางของพระเจ้าถึงแม้จะต้องเจออะไรระหว่างทางที่เราจะต้องเดินเราก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้เพราะว่าพระเจ้าทรงนำหน้าเรานะครับ
ครับ ครับพี่นนท์ครับ ขอแค่เราเชื่อและก็วางใจในพระเจ้า พระเจ้าก็จะทรงนำเราตลอดเส้นทางที่เราจะเดินไปนะครับถึงแม้ว่าจะมีก้อนหินก้อนใหญ่มาขวางทางที่เราเดินนะครับ
อืม
พระเจ้าก็จะโยนมันออกไปจากชีวิตของเรานะครับ
อืม
คุณผู้ฟังครับ เวลาก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าคุณผู้ฟังได้รับพระพรจากเรื่องนี้ ผมเองนะครับก็อยากจะหนุนใจให้คุณผู้ฟังนะครับ แบ่งปันพระพรที่ได้รับนะครับไปสู่คนอื่นๆด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับว่า ยิ่งเราให้เราก็จะยิ่งได้รับนะครับ และก็ยังได้ของแถมกลับมาด้วยนั่นก็คือสันติสุขในใจของเรานั่นเองนะครับ
อืม ครับคุณผู้ฟังช่วงสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการปันรัก Sharing Love มาตั้งแต่ต้นจนถึงช่วงสุดท้ายนี้นะครับหากคุณผู้ฟังมีข้อคิดเห็นใดๆหรือมีอะไรจะเพิ่มเติมให้กับเรานะครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับหรือคุณฟังอยากจะแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะครับหรือว่าบอกเล่าแชร์ประสบการณ์ต่างๆก็สามารถเขียนจดหมายเข้ามาหาเราได้นะครับเพื่อให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามใดๆเพิ่มเติมก็สามารถเขียนเข้ามาถามเราได้นะครับทีมงานก็ยินดีตอบรับจดหมายทุกฉบับที่คุณฟังเขียนเข้ามาเลยนะครับนอกจากนี้ทางสื่อมวลชนเสียงสันติก็ยังมีบทเรียนทางไปรษณีย์นะครับที่จะส่งมอบให้กับคุณฟังด้วยนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่มีความหมายต่อชีวิตและคุณค่าทางปัญญาด้วยนะครับซึ่งหลังจากที่คุณฟังเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะครับทางเราก็มีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ
ครับคุณผู้ฟังสามารถเขียนและก็ส่งเข้ามาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  นะครับผมหรือว่าที่อีเมล วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี นะครับหรือโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ คุณผู้ฟังครับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันตินะครับก็จะมีของที่ระลึกที่มีความหมายน่ารักน่ารักนะครับส่งไปให้ด้วยนะครับสำหรับทุกๆคำถามและก็ทุกข้อความที่ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการปันรัก Sharing Love กันแล้วนะครับ ผมนิรันดร์ จันทจร และก็คุณนนทัศน์ใจจิตนะครับ พร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติ คงต้องลาคุณผู้ฟังไป
ครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ลาคุณฟังไปด้วยบทเพลงสากลกับบทเพลงที่มีชื่อว่า How Great is Our God กันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาแล้วนะครับแล้วก็พบกันใหม่ได้ในครั้งต่อไปขอพระเจ้าอวยพระพรคุณฟังทุกๆท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
The splendor of a king, clothed in majesty. Let all the earth rejoice, all the earth rejoice. Terangnya bersinar, kegelapan telah sirna. Sujudlah padanya, sujudlah padanya. Наш Бог так велик, пой со мной, наш Бог так велик, пусть видят все наш Бог, наш Бог так велик. Age to age he stands, and time is in his hands, beginning and the end, beginning and the end.
All praise. My heart will sing, how great is our God. You're the name above all names. You are worthy of all praise. My heart will sing, how great is our God.